สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในตอนบ่ายนะครับ พี่ๆหลายคนอาจจะกำลังง่วงนอนอยู่นะครับ เรามาขยับจังหวะกันกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ กับต้นและนิกครับ เช่นเคยครับสินค้านะครับสวยๆแล้วก็ของสวยๆนะครับ ในราคาเบาๆ ราคาสบายกระเป๋านะครับ ยังมีอยู่ที่นี่ที่เดิมครับ การสั่งซื้อง่ายดายเพียงโทรเข้ามาที่บุญพิทักษ์แคร์ 061-3852265 นะครับ หรือจะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาคุยสนทนาเป็นการส่วนตัวที่ ID Line @บุญพิทักษ์ @boonpitak @บุญพิทักษ์มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ การอัปเดตสินค้าใหม่ในทุกวันยกเว้นวันอังคารนะครับ จะอัปเดตในเวลา 11 โมงถึงเที่ยง แต่วันนี้ต้นมาช้ามาที่บ่ายโมงตามที่แจ้งพี่ๆไว้นะครับ เมื่อเข้าช่อง YouTube นะครับ ช่องนี้ต้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าในทุกวันนะครับ และเพจ Facebook เพชรทองบุญพิทักษ์ฝากกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะครับ หรือพี่ๆจะสแกน QR Code ใน ไลน์นะครับ เพื่อแชทสอบถามรายละเอียดและสั่งซื้อก็สามารถทำได้ที่ QR Code นี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปช็อปด้วยกันเลยครับ ข้อมือเพชรฉลุลายงานเก่านะครับ ตัวเรือนทอง 75-90% น้ำหนักรวม 10.69 กรัม ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 18 เม็ด รวม 1.42 กะรัตแบ่งเป็นเพชรยอด 4 เม็ด รวม 76 ตังนะครับ แล้วก็เพชรประดับอีก 14 เม็ด รวม 66 ตัง หน้าสร้อยกว้างประมาณ 1.5 เซนติเมตรนะครับ ความยาว 17.1 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อดีงามเพียง 43,500 บาท บอกเลยครับว่าคุ้มจริงๆ และสวยงามจริงๆ สำหรับสร้อยข้อมือเส้นนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า เมื่ออยู่บนข้อมือเราอยู่บนแขนเราแล้วงามสวยงามจับใจเป็นที่สะดุดตามากๆครับสำหรับ สร้อยข้อมือที่มีความอ่อนหวานสวยงามแบบงานเก่านะครับ จุดเด่นอยู่ที่ตัวเรือนที่ฉลุลายเป็นช่อกระประพฤกษ์นะครับ จะจับช่อได้สวยงามประดับด้วยเพชรเม็ดใหญ่ขาวไฟดีโดยเฉพาะเม็ดตรงกลางนะครับ เพชรตรงกลางเนี่ยจะมีขนาดที่เม็ดละ 25 ตังค์นะครับ แล้วก็เม็ดละ 20 ตังค์แล้วก็เม็ดละ 15 ตังค์นะครับ ไล่เรียงขนาดและก็เพชรด้านข้างเนี่ยก็จะเม็ดละประมาณ 5 ตังค์และ 3 ตังค์นะคะ บอกเลยครับว่าคุ้มจริงๆสำหรับสร้อยข้อมือเส้นนี้นะครับ ใครใส่ก็สวยครับสำหรับสร้อยข้อมือที่มีความอ่อนหวานนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเห็นไหมครับว่าหวานจริงๆ ลายช่อกัลปพฤกษ์นะครับ เป็นงานที่ใส่แล้วเสริมความมงคล นะฮะ ก็คือช่อกัลปพฤกษ์เนี่ยเขาเรียกว่าต้นไม้สวรรค์นะครับ ใส่ไปแล้วสวยงาม ใส่ไปแล้วเสริมสง่าราศีแน่นอนครับ ด้านหลังนะครับ ที่เห็นจะเป็นตัวล็อกนะครับ เส้นนี้บอกเลยว่าตัวล็อกเป็นระบบ 3 ชั้นคือตัวเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บก็จะมีหนวดกุ้งล็อก และมีโซ่คล้องใจนะครับ โซ่จะคอยล็อกอีกชั้นหนึ่งเพื่อเสริมความมั่นใจ เมื่อเราใส่สร้อยข้อมือเส้นนี้ครับ เป็นสร้อยข้อมือเพชรงานเก่านะครับ ที่ไม่ธรรมดาบอกเลยว่าใส่ไปปัง ใส่ไปคนทักใส่ไปคนต้องมองแน่นอนครับ เก็บเป็นชิ้นเป็นอันเก็บเป็นสมบัติส่งต่อให้ลูกหลานได้เลยนะครับสำหรับสร้อยข้อมือเส้นนี้นะครับ เป็นงานเก่าที่น่าเก็บสะสมเพชรเม็ดใหญ่ขาววิ่งไฟ ชิ้นงานอ่อนหวานราคาเบาๆเพียง 43,500 บาท รีบซื้อเข้ามาเลยครับ จี้เข็มกลัดตัวโน้ตประดับเพชรงานเก่าตัวเรือนทอง 75-90% น้ำหนักรวม 1.44 กรัมประดับด้วยเพชรกุหลาบ 11 เม็ดรวม 22 ตังขนาด 1.2 คูณ 2.3 เซนติเมตรไม่รวมห่วงจี้ ราคาขายเพียง 5,590 บาท สินค้าราคาต่ำกว่า 10,000 บาททางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ เห็นไหมครับว่ากลัดกับชุดแล้วดูหวานดูน่ารักจริงๆ เป็นงานเก่านะครับ ตัวโน้ตดนตรีเนี่ยใส่เสริมนะครับ ก็คือเขามีความหมายนะคะทางด้านของความสุขเหมือนตอนที่เราร้องเพลง เมื่อเราร้องเพลงขับกล่อมดนตรีออกมาเราก็มีความสุขใช่ไหมครับ เข็มกลัดนี้ใส่เสริมเพิ่มพลัง เหมือนว่าเราสุขใจทุกครั้งที่ได้ใส่ราคาเบาๆน่าซื้อจริงๆครับ แหวนเพชรงาน jewelry นะครับ ดอกพิกุลมาพร้อมใบเซอร์และกล่องครบนะครับ เป็นงานแบรนด์ดังนะครับ ราคามือสองบอกเลยว่าคุ้มจริงๆ ตัวเรือนทองคำขาว 75% น้ำหนักรวม 2.20 กรัม ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 65 เม็ดนะครับ รวม 53 ตังค์ แบ่งเป็นนะครับ เพชรยอด 1 เม็ด 30 ตังค์นะครับ น้ำ 99 IF มาพร้อมใบเซอร์ GIA นะครับ และก็ประดับด้วยเพชรอีก 64 เม็ดรวม 23 ตังค์นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 0.7 คูณ 0.7 เซนติเมตร ขนาดแหวนอยู่ที่ 51 ราคาขายส่งต่อเพียง 29,500 บาท บอกเลยครับว่าสุดคุ้มจริงๆ เป็นงานแบรนด์ที่ มีระดับนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ดังนะครับ แบรนด์อนันตานะครับ สินค้านี้เป็นสินค้ามือสองนะครับ ส่งต่อพร้อมกล่องนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์นะครับก็จะมีกล่องแล้วก็มีใบรับประกันจากทางร้านนะครับเห็นไหมครับว่าใบรับประกันเนี่ยซื้อมามือหนึ่งที่ 57,000 บาท ในใบรับประกันครับซื้อมา 57,000 บาทและก็มีใบเซอร์เพชรเม็ดยอดเม็ดละ 30 ตังค์ใบเซอร์ GIA น้ำ 99 IF บอกเลยว่าคุ้มจริงๆราคาถูกกว่าทำใหม่ครึ่งต่อครึ่งสวยงามแบบนี้น่าซื้อจริงๆครับอุปกรณ์พร้อมบอกเลยต้นส่งต่อให้แบบไม่คิดอะไรเลยได้เพชรน้ำงามนะครับเพชรมีคุณภาพ 29,500 บาทรีบจับรีบจองรีบกด CF เข้ามาได้เลยครับชิ้นนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงๆ CF ครับ แหวนเพชรหน้าโล่มาคีนะครับตัวเรือนทอง 75-90% น้ำหนักรวม 11.83 กรัมนะคะประดับด้วยเพชรกลมและเพชรบาเก็ตและเพชรแทปเปอร์รวมทั้งหมด 3.49 กะรัตหน้าแหวนกว้าง 3.7 คูณ 2.5 เซนติเมตรขนาดแหวนอยู่ที่ 56 ราคาขาย 79,900 บาทบอกเลยว่าคุ้มจริงๆแค่เพชรก็เกินราคาแล้วครับสำหรับ ชิ้นงานแบบนี้นะคะเป็นชิ้นงานใหญ่ครับใส่เต็มหน้านิ้วเหมาะสำหรับการใส่ออกงานเพื่อให้กระแทกตากระแทกใจนะคะบอกเลยว่าเด่นจริงๆสำหรับแหวนเพชรวงนี้งานดีไซน์สวยนะครับต้นส่งต่อให้ในราคามือสองสุดคุ้มบอกเลยว่าทำใหม่แพงมากเพราะว่าพี่ๆเห็นไหมครับว่างานฝังเนี่ยเขาจะฝังด้วยเพชรเหลี่ยมนะครับด้านข้างเนี่ยบอกเลยว่าเพชรเหลี่ยมเนี่ยมีราคาแพงแล้วก็การฝังเนี่ยละเอียดนะฮะได้เพชรรวมถึง 3.49 กะรัตต้นส่งต่อนะครับในราคาถูกน้ำหนักทองก็เยอะที่ 11.83 กรัมบอกเลยว่าทองเหมือนแถมนะฮะทองราคานี้เหมือนแถมเลยจริงๆ 79,900 บาทแค่เพชรก็คุ้มแล้วครับงานใหญ่ๆใส่เต็มนิ้วบอกเลยจัดเต็มแน่นอนกด CF เข้ามาครับ แหวนเพชรมาคีงานเก่านะครับตัวเรือนทองคำขาวน้ำหนักรวม 5.60 กรัมนะครับประดับด้วยเพชรทั้งหมด 43 เม็ดรวม 1.29 กะรัตแบ่งเป็นนะครับเพชรยอด 1 เม็ดขนาด 40 ตังค์เพชรประดับอีก 24 เม็ดรวม 71 ตังค์และเพชรแทปเปอร์นะครับอีก 18 เม็ดรวม 18 ตังค์หน้าแหวนอยู่ที่ 1.8 คูณ 1.5 เซนติเมตรขนาดแหวน 55 นะครับราคาขายส่งต่อ 35,500 บาท ถูกมากๆเลยครับสำหรับแหวนวงนี้ได้เพชรเม็ดยอดมีขนาดถึง 40 ตังค์วัดขนาดจากการทาบหน้าเพชรไม่ได้แกะชั่งนะครับ ตัวเรือนบอกเลยว่าสวยหวานสวยฉ่ำจริงๆแบบงานเก่านะครับ ใส่แล้วดูวินเทจเป็นงานที่ออกแนวฝรั่งนิดๆนะครับ หรือเรียกว่าแนวอาร์ตเดโคนะครับ ตัวเรือนเนี่ยพี่ๆเห็นไหมครับว่าฝังละเอียดจริงๆ ตัวเพชร taper เรียงจับช่อนะครับ ได้ประณีตสวยงามนะคะ ช่วยส่งให้ตัวเพชรเม็ดยอดเนี่ยมีความเด่นชัดบอกเลยว่าใส่ติดนิ้วแล้วดีงาม ใส่ไปคนมองคนทักแน่นอนในราคาถูกๆ 35,500 บาทกด CF เข้ามาได้เลยครับพี่ๆ แหวนนิน ยอดเพชรนะครับ บอกเลยว่าสวยจริงๆ ตัวเรือนทอง 75-90% น้ำหนักรวม 7.04 กรัมนะครับ ด้านบนนะครับจะประดับด้วยนิลนะครับ และก็เพชร 1 เม็ด 23 ตังค์นะครับ ขนาดแหวนหน้าแหวนนะครับอยู่ที่ 1.1 คูณ 1.1 เซนติเมตร ขนาดแหวนอยู่ที่ 57 ราคาขายส่งต่อถูกๆกันไปเลย 15,950 บาท ราคานี้นี่บอกเลยว่าเพชรเหมือนแถมจริงๆครับ ชิ้นงานสวยสมบูรณ์เป็นงาน jewelry ที่มีดีไซน์นะครับ เหมาะสำหรับพี่ๆที่ มองหาแหวนเพชรสักวงไว้ใส่ติดนิ้วที่เรียบโก้ แต่ก็ไม่เรียบจนเกินไปนะครับ แหวนวงนี้ใส่ได้ทั้งท่านชายและท่านหญิงนะครับ เป็นแหวนแบบ Universal ก็คือใส่ได้หมดใครใส่ก็สวยครับ ตัวเพชรด้านบนนะครับ ขาววิ่งไฟนะครับ ชิ้นงานอยู่ในสภาพสมบูรณ์บอกเลยว่าใส่แล้วสวยเก๋แปลกตาไม่เหมือนใครแน่นอนส่งต่อ 15,950 ถูกมากๆเลยครับ มาต่อกันเลยครับที่ต่างหูมุกนะครับ ตุ้งติ้งตัวเรือนทอง 75-90% น้ำหนักรวม 3.54 กรัม ประดับด้วยมุกอาโกย่านะครับ ขนาดประมาณ 6.9 มิลนะครับ เห็นไหมครับว่าขึ้นกับหูเราแล้วสวยงามจริงๆและหวานจริงๆครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะประดับด้วยเพชรอีก 10 เม็ดรวม 40 ตังค์เนี่ยครับ งานตุ้งติ้งน่ารักนะครับ ใส่ไปคนทัก ใส่ไปคนมองสะดุดตาสะดุดใจแน่นอนครับ ช่วยเรียกสายตาได้ดีจริงๆสำหรับต่างหูตุ้งติ้งมุกคู่นี้นะครับ ความยาวของต่างหูนะครับ ตั้งแต่ห่วงด้านบนจนถึงตัวมุกด้านล่างนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2.3 เซนติเมตร วัดจากห่วงถึงมุกนะครับ ราคาขายส่งต่อ 13,950 บาท สินค้าราคา แบบนี้นะครับบอกเลยว่าน่าซื้อจริงๆ เครื่องประดับมุกไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ราคาดีงามราคาถูกมากๆ หน้าตา 20,000 กว่าต้นบอกเลยนะครับว่าสวยจริงๆ ต้นได้มาในราคาเบาๆก็ส่งให้พี่ในราคาเบาๆ 13,950 บาท สวยงามแบบนี้บอกเลยว่าพี่ๆต้องรีบกด CF เข้ามานะครับ เป็นต่างหูที่งานดีจริงๆ งานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าใส่ได้บ่อยนะครับ ใส่ในชีวิตประจำวันเช่นการทำงานนะครับ หรือใส่ไปเที่ยวก็สวยงามดูหรู หรือเราจะใส่ออกงานนะครับ ใส่ไปเดทก็ได้ ใส่ไปเดทก็ดูน่ารักไปอีกนะครับ หรือเราใส่ออกงานเนี่ยก็บอกเลยว่าเรียบโก้จริงๆ ราคาเพียง 13,950 กดจองเข้ามาครับ หวานๆกันอีกครับ ด้วยต่างหู ตุ้งติ้งอีกสักคู่หนึ่งนะคะ ตัวเรือนทอง 75-90% น้ำหนักรวม 6.09 กรัมนะครับ จะประดับด้วยไพลินและก็ pink sapphire นะครับ สวยงามจริงๆ ประดับด้วยเพชรอีก 54 เม็ดรวม 1.30 กะรัต ความยาวนะครับ 2.6 เซนติเมตร วัดขนาดจากตัวต่างหูนะครับ ถึงตุ้งติ้ง ราคาขายส่งต่อเพียง 36,500 บาท บอกเลยว่าคุ้มจริงๆ และถูกจริงๆสำหรับต่างหูคู่นี้ งานหวานๆแบบนี้เห็นไหมครับว่าใส่ขึ้นหูแล้วใส่เห็นชัดนะฮะ แล้วก็มีตุ้งติ้งที่เป็น pink sapphire นะครับ ช่วยเรียกแล้วก็ดึงดูดสายตาได้ดีนะครับ ตัวพลอยนะครับ โดยเฉพาะตัวไพลินด้านบนเนี่ยบอกเลยว่าสีน้ำเงินกระจ่างใสเล่นไฟดีนะครับ แล้วก็ตัวเพชรเนี่ยบอกเลยว่าขาวเล่นไฟนะครับ ช่วยขับให้ตัวพลอยเนี่ยมีความเด่น ชิ้นงานสวยสมบูรณ์นะครับ ต้นส่งต่อให้ชุบล้างให้แล้วนะครับ พี่ๆเปิดกล่องมาแล้วสามารถใส่ต่างหูคู่นี้ เพิ่มความสวยงาม เพิ่มความอ่อนหวานให้กับการแต่งตัวของพี่ๆได้เลยครับ 36,500 บาทบอกเลยครับว่าคุ้มจริงๆ ตัวพลอยนะครับ สวยเล่นไฟกระจ่างใสนะครับ ตัวเพชรเนี่ยก็เรียงประดับได้เรียบร้อยบอกเลยว่าสุดคุ้มกดจองเข้ามาเลยครับ มาต่อกันเบาๆนะครับ กับต่างหูเบาๆ ตัวเรือนนะครับ ทอง 75-90% นะครับ น้ำหนักรวม 1.80 กรัมนะครับ ประดับด้วยทับทิม 18 เม็ด ขนาดต่างหูอยู่ที่ 0.9 คูณ 0.9 เซนติเมตร ราคาขาย 4,950 สินค้าราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะคะ บอกเลยครับว่าใส่กันง่ายสำหรับต่างหูดอกพิกุลประดับทับทิมคู่นี้นะครับ ใส่ติดหูใส่ทำงานใส่ไปเที่ยวบอกเลยว่าหวานจริงๆ ต่างหูทับทิมนะครับ เหมาะมากๆสำหรับ พี่ๆที่ต้องการต่างหูพลอยคู่น่ารักน่ารักไว้ใส่ติดหูในชีวิตประจำวันเพื่อไม่ให้หูดูโล่งจนเกินไปนะครับ 4,950 บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดราคาสุดใจแน่นอนครับ ไปต่อกันอีกเลยครับกับต่างหูพลอยอีกคู่หนึ่งนะครับ ตัวเรือนทอง 75-90% น้ำหนักรวม 1.64 กรัมประดับด้วยทับทิมบุษราคัมไพลิน 12 เมตร ขนาด 1.0 คูณ 1.1 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อ 4,950 บาท สินค้าราคาต่ำกว่า 10,000 บาทไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ราคาดีงามแบบนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆ 4,950 บาท เป็นต่างหูไว้ใส่ติดหูได้เลยในชีวิตประจำวัน พี่ๆที่ชอบงานต่างหูงานพลอยนะครับ ที่เรียบหรูไว้ใส่เพื่อไม่ให้หูโล่งนะครับ จัดได้เลย 4,950 บาท พี่ๆสามารถซื้อคู่กับต่างหูทับทิมคู่ที่แล้วได้เลยนะครับ ต้นจัดโปรให้ในราคาเบาๆ ราคาถูกราคาโดนใจนะครับ เป็นงานเก่าทั้ง2ชิ้นนะครับ บอกเลยครับว่าคุ้มจริงๆ ซื้อใส่เองหรือซื้อฝาก คุณแม่คุณป้าก็ดีครับ สวยงามจับใจ มาต่อกันเลยครับกับจี้ล็อกเก็ตรอ5งานเก่านะครับ กรอบทอง 75-90% น้ำหนักรวม 15.77 กรัมนะครับ ล็อกเก็ตรอ5นะครับ พระพักเปี่ยมด้วยเมตตาสวยงามจริงๆครับ กรอบประดับด้วยทับทิมนะครับ สีชมพูเข้มเล่นไฟนะครับ ขนาดจี้ 3.0 คูณ 4.8 เซนติเมตร ไม่รวมห่วงจี้นะครับ ราคาบูชา 25,500 บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานเก่าบอกเลยครับว่าน่าเก็บ น่าสะสมจริงๆ น่าบูชามากๆครับสำหรับจี้ล็อกเก็ตรอ5ชิ้นนี้นะครับ เป็นงานเก่าจุดเด่นอยู่ที่ตัวล็อกเก็ตครับ ล็อกเก็ตสวยหวานพี่ๆเห็นไหมครับว่า ประดับด้วยทับทิมเนี่ยจะเรียงเม็ดจับช่อได้ละเอียดนะครับ แล้วตัวทับทิมเนี่ย สีเด่นจริงๆ ช่วยขับให้งานนี้สวยสง่าสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น 25,500 บาทกดจองเข้ามาได้เลยครับ ไปต่อกันยาวๆเลยครับที่ต่างหูมุกอโกย่านะครับ ตัวเรือนทอง 75% แป้นซิลิโคนนะครับ ประดับด้วยมุกเบบี้อโกย่าขนาดประมาณ 4.7 มิลนะครับ น้ำหนักรวม 0.74 กรัมนะครับ ราคาขายส่งต่อถูกมากๆ 2,850 กด CF เข้ามาก่อนครับ เดี๋ยวไม่ทันนะครับ พี่ๆ 2,850 บาท สินค้าราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ บอกเลยครับว่าน่ารักจริงๆ ต่างหูมุกเบบี้อโกย่าใส่ทำงานได้ใส่ไปเที่ยวได้ใส่ติดหูเพื่อไม่ให้หูโล่งนะครับ งานเบาๆแบบนี้ ต้นส่งต่อรีบกดจองเข้ามาได้เลยครับ อย่าหยุดอย่าหยุดนะครับที่แหวนทับทิมรอบนะครับตัวเรือนทอง 75% น้ำหนักรวม 3.02 กรัมนะครับประดับด้วยทับทิมรอบหน้าแหวนกว้างประมาณ 0.3 เซนติเมตรนะครับหรือ 3 มิลลิเมตรนะครับขนาดแหวน 53 ปรับลดขนาดไม่ได้นะครับราคาขายส่งต่อเพียง 6,550 บาทสินค้าราคาต่ำกว่า 10,000 บาทไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับบอกเลยครับว่าเป็นงานที่น่าซื้อราคาถูกแต่ดูแพงอีกชิ้นหนึ่งครับ 6,550 บาทพี่ๆจะได้แหวนพิรอดทับทิมรอบนะคะไว้ใส่ติดนิ้วใส่ขั้นแหวนเพชรวงอื่นหรือแหวนวงอื่นๆได้งานน่ารักแบบนี้รีบจองรีบซื้อเข้ามาเลยครับ ต่อกันชิ้นสุดท้ายนะครับที่แหวนเพชรงานเก่าครับตัวเรือนปาหะน้ำหนักรวม 3.03 กรัมนะคะประดับด้วยเพชรทั้งหมด 17 เม็ดรวม 41 ตังแบ่งเป็นเพชรเกสรเม็ดยอด 1 เม็ด25 ตังนะครับแล้วก็เพชรกุหลาบอีก 16 เม็ดรวม 16 ตังหน้าแหวนกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ 0.9 คูณ 0.9 เซนติเมตรขนาดแหวน 56 ราคาขายส่งต่อดีงามเพียง 10,550 บาทบอกเลยครับว่าคุ้มจริงๆสำหรับแหวนวงนี้เป็นแหวนที่ใส่ได้ทั้งท่านชายและท่านหญิงนะครับจุดเด่นอยู่ที่ตัวเรือนนะครับเป็นแบบวินเทจนะครับเรียบหรูงานเก่านะครับเพชรยอดเนี่ยเม็ดละ25 ตังขาววิ่งไฟดีนะครับส่วนตัวเพชรกุหลาบก็วิ่งไฟไม่บอดนะครับบอกเลยครับว่างานสวยจริงๆตัวเรือนฉลุลายเรียบโก้นะครับใส่ติดนิ้วได้เลยพี่ๆที่สะสมและชื่นชอบแหวนเพชรงานเก่านะฮะบอกเลยนะครับว่าวงนี้สุดคุ้มต้นส่งต่อให้ในราคาดีงามเพียง 10,550 บาทพี่ๆจะได้แหวนเพชรงานที่ ดูแพงหน้าตาดูแพงในราคาถูกๆนะครับบอกเลยครับว่าใส่ออกงานได้นะครับ แหวนเพชรงานเก่านะครับใครใส่ก็ดูดีใครใส่ก็ดูวินเทจบอกเลยครับว่าไม่มีช่างทำแล้วงานสวยๆแบบนี้นะครับส่งต่อให้ในราคาดีงามรีบจับรีบจองเข้ามาครับ ท้ายคลิปแล้วนะครับขอบพระคุณพี่ๆนะครับลุงป้านาอาทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รอต้นนะครับ present ของเซตนี้ในตอนบ่ายแม้จะมาช้านะครับแต่ก็มาจริงๆไหมครับพอพวกเรารักกันเนาะเราก็เลยต้องมาเจอกันในเวลานี้นะครับเช่นเคยครับการสั่งซื้อนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ 061-3852265 นะครับ ติดต่อต้นกับนิกนะครับ แล้วก็แอดไลน์ ID นะครับ @บุญพิทักษ์ @boonpitak @บุญพิทักษ์เข้ามานะครับ ส่วนทางหน้าร้านที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 ในสถานการณ์โควิดในตอนนี้นะครับ ขออนุญาตปิดหน้าร้านชั่วคราวนะครับ ไว้สถานการณ์ดีขึ้น ต้นจะแจ้งพี่ๆนะครับ และต้นกับนี้ก็จะเปิดร้านเพื่อรอต้อนรับพี่ๆเช่นเคยครับ ท้ายสุดนี้นะครับ ต้นขอฝาก ช่องทางติดต่อก็คือทางสแกน QR code นะครับ กดสแกน QR code เพื่อแชทเป็นการส่วนตัวได้เลย และฝาก ช่องทางการอัปเดตสินค้าอัปเดตใหม่ในทุกวันยกเว้นวันอังคารที่ช่อง YouTube นะครับ พี่เข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้านะครับ และ ช่องทางเพจใน Facebook เพชรทองบุญพิทักษ์เข้าไปแล้วกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้นกับนิกนะครับ bye bye นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เรามาพบกันเวลาเดิมแน่นอนขอบคุณครับ